สวัสดีครับวันนี้พบกับผมตอนที่หกล้อเซราะกราวนะครับ อยู่กันเหมือนเดิมกับเจ้าหนูแรปเตอร์อีกแล้วมาลงงานใหม่ ฝนตก เล่นแต่ท่ายากเลยเนี่ย <laughs> เจ้าหนูแรปเตอร์ หลังจากที่เปลี่ยนแหนบมาแล้วนะตอนนี้อยู่หน้างานสวนนกประคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง ดู หน้างานลื่นฝนตก ฝนตกมันก็ยังลงไปนะฮะ ขึ้นได้แล้วเจ้าหนูแรปเตอร์ แล้วก็อยู่กันข้างล่างอีกลูกสามสี่คันอยู่ข้างล่างนั้น ตอนนี้แมคโครพ่อผมขับเองนะฮะกำลังกู้ ชีพขึ้นมาทีละคันทีละคัน นี่เจ้าโรโบคอป เมื่อวานก็ตำนะฮะตำกันเองเมื่อวานอ่ะเป๋เป๋ เบรกไม่อยู่นะฮะ เรื่องเบรกนี่สำคัญเลย ดูฮะค่อยกู้มาทีละคันทีละคันนะฮะตอนนี้ อยู่กับเจ้าสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี สองคันเลย ขอดูการลากขึ้นมา <laughs> ยังกับรถของเล่นเลยนะฮะ แง่ดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองนะค่อยมาเทนิดเทนิด น่าลื่นฟรีแล้วครับ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ จะรอดหรือจะร่วง ร่วงนะฮะไม่รอดมันลื่น อือจุ๊บ พลขับอาจารย์ชน เป๋แล้วฮะอย่าเป๋มาทางผมนะครับ ลื่นมาแล้วลื่นมาแล้วครับ แรงจริงๆฮะรถคันนี้ ติดด้วยพลังสามหนึ่งสาม ที ทู จี ซี นะฮะ ลากมาทีละคัน
พี่น่าจะหนัก
เออ พี่น่าจะหนักเขาฮะ ลากมาทีละคันนะค่อยๆลากมาทีละคัน
เหมือนรถของเล่นเลย
เออ ต่อไปก็รับช่วงต่อนะฮะเดี๋ยวเขาจะรับช่วงต่อกันหรือเปล่า เริ่มยกมือทักทายกันแล้ว
พี่ทำอะไรอะเล่นเหรอ
อืม
ถอยไม่ถอย ถอยไปถอยมา
ถอยไปถอยมานะซูมไม่ได้ลืมตั้งค่าซูมไว้ ต้องอ้อมฮะเอาดันมาต่อเลย ดันมาต่อเลยฮะดันมาต่อเลย ในที่สุดฝนก็หยุดตกแล้วเดี๋ยวผมลงไปถ่ายข้างล่าง อึบอึบ โอ้ยังไม่หยุดดีครับนี่ คนเดินนี่ยังจะลื่นเลยนะฮะโอ้ลื่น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  ไม่ แม่งมาลื่น โอ้โห ดูนะฮะ แหมรถไถหายเลยนะเนี่ย คุยเอ้ยต้องถอดกางเกงเลย เดี๋ยว เช็ดมือก่อนฮะ จับโทรศัพท์ไม่ได้ลื่น ช้างมีน้ำไหม ขอน้ำล้างมือหน่อยดิ งั้นรถไถมีน้ำเลยนะ จอกเทะ โอ้โหเดี๋ยวสักครู่นะฮะขอล้างมือก่อน อ่ะมาต่อแล้วฮะ แรงแรง แหมแม้ขนาดคนยังลื่นเลย ลงไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถอดกางเกงเลย โอ้ แรงจริงๆฟอร์ดคันนี้ หน้าตึงเปี้ยเลยฮะ ลั่นลั่นลั่น อืม เกรดเดอร์ยังยอมครับเนี่ย อ้าวไปได้ด้วยตัวเองแล้ว โอ้สุดยอดเลยนะเนี่ย คอยดูว่าต่อไปกู้ซากอาจารย์อี อ้าวอันนั้นก็ขึ้นไม่ได้อะร่วง เดี๋ยวเราจะไปหารอดูถ่ายตรงนั้นดีกว่า ไปแล้วฮะไปแล้ว <laughs> ต้องไปดันดาก แรงไม่พอ อืม ล้างล้างล้าง ล้างมือเสร็จแล้วฮะ งานดันรถเนี่ยสุดยอดจริงๆ อยู่ถ่ายแต่ข้างบนนี่แหละที่ว่า <laughs> ลื่นนะพี่นิก
ขาดีมากเลย
ดีดีมากเลย ไงฮะ ทำไมคุณถึงไม่ลงไป
<laughs> ขึ้นได้ <laughs>
<laughs>
ต่อให้สองสี่
นี่นี่นี่ให้สองสี่ขึ้นไปเลยฮะ
อยู่อยู่
อยู่อยู่หรือรอด <laughs> โอ้ เล่นสะลื่นตรงนี้เลยเนี่ยลื่นตรงนี้นะ
มาฉากเดียวแล้วก็หายเลย
แม่มาแต่ให้ลื่นๆเฉยๆเนาะ
เห็นฝุ่นเกิน วิ่งรถฝุ่นวิ่ง
นั่นน่ะสิ แต่ถ้าลูกนี้มานี่อีกนี่ดูเนาะ มืดมากเลย
ใช่ แรงกว่าเก่า
อืม
ติ๊กได้กี่เที่ยว
ยังไม่รู้เลยไม่ถึงยี่สิบหรอก
หืม ขอดันด้วยไหม
รถไถหายเนาะ <laughs> หมายถึงคนขับหาย
<laughs> ออกไปไม่เจอช่างด้วยนะ
<laughs> แต่เคยจ้างมาไหนขับยังไงนะ <laughs> โอ้ นั่งเป็นหิ้งพระเลยไหมพี่นนท์
เสียดำ
เสียนนท์ดัมซิ่งนะเสียนนท์ อันนี้เสียนนท์ดัมซิ่งนะไม่ใช่เสียนนท์ดินด่วนนะ เฮ้ย เล่นสะเปื้อนเลย อืม ขอดูว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นกันมาได้หรือเปล่า ฝนก็หยุดตกแล้วมาจะลื่นๆเฉยๆนะ ไป ฮะ เสียแพรมั้ง อืม เอาเดี๋ยวมาดูนะฮะ นั่งไงโอ้โหรถแรงถ่ายไม่ทัน <laughs> สัมภาษณ์รถแรงหน่อย <laughs> เดี๋ยวพามาดูนะ ทำไมคุณนนท์ถึงเขาไม่ลงไป นั่งซะแบบหิ้งพระเลยนะฮะเนี่ย นี่แหละฮะเป็นเพราะเขานะถึงทำให้ฝนตก <laughs> ย้อนแสงอะดำหมดเลยอะโอ้พี่นนท์ดำมากเลยอะ นี่อะชัดแล้ว
วิ่งดิ
ฮะ
วิ่งดิมาถ่ายทำไม
เออให้รถแรงไปก่อนเลย ให้รถแรงไปก่อนเลยเนี่ย นี่ฮะหน้างานสวนนก ในสวนสัตว์ โรโบคอป ฮะ ขาวแล้ว
รอดไม่รอด
ไม่รอด
นู่นน่ะทางนู้นก็ขามาแล้วนู่น
นู่นโอ้โหไล่ขาวมาแล้วเนาะ
ไม่รอดหรอก
รีบกลับไปที่รถดีกว่ามั้งเนี่ย
เองไปที่โรงงานแน่
<laughs> ชันนะเราต้องรีบไปที่รถเลยนะฮะนั่นขาวมาอีกแล้วฮะแรงมาก <laughs> โบกหน่อยโบกหน่อย <laughs> ขาวมาแล้วเอ้ยขาวมาแล้วฝนมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อนนะฮะ เอา กลับมาถ่ายต่อนะฮะ นางแง่มาอีกรอบแล้วกลับกลับกลับ มาอีกรอบแล้วฮะมาอีกรอบแล้ว รอบนี้น่าจะแรงมาก มาอีกรอบแล้วนะขาวจั๊วเลยนะ เอาขึ้นได้เปล่าขึ้นได้ไหมโอ้โหส่งมาตั้งนานอืดโอ้แรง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  เขาทำทางใหม่แล้วนะ เอาเร็วๆรีบขึ้นมารีบขึ้นมา เดี๋ยวถอดกางเกงก่อน กางเกงเปื้อน แม่งเลยไม่น่าเดินไม่น่าเดินลงไปเลย อู้ขาดอีก มาแล้วฮะฝน ส่งมาแต่ไกลนะ เกียร์อะไรเนี่ย อู้ เหยียบมาเลย ได้หรือเปล่าขึ้นไปแล้ว อู้ ฝนแรงมากเดี๋ยวขอขึ้นไปบนรถก่อน ฮึบ แม่ง หัวเราะอะไรเยอะ
ตลกอ่ะ
โอ้ยเล่นกางเกงเปื้อนเลยนะ
พี่ช้างพี่ช้างจะนั่งหัวเราะเลยเนี่ย โอ้
ลื่นมันลื่นเอ้ยฝนมาแสดงเลย ขอดูรถไถเรานะรถไถเราจะขึ้นไหวไหม รถไถส่งมาแล้ว อ๋อ แรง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 
ไอสองตัวน่ะ
ฮะ
ไอ้นกสองตัว
มันก็อยู่ตากฝนสบายใจเลยเหรอ เอาโอเคนะครับเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน ไม่ไหวเลยแบบนี้ โอเคนะครับถ้าชอบยังไงลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแหมเล่นซะลื่นเลย แหมหัวเราะอร่อยไปจ้ะ
อะไรเขานั่งหัวเราะคนเดียวอยู่ในรถ
โอเคนะครับถ้าชอบยังไงลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆเหนื่อย